มาแล้วฉายา7 ตัน
ข้างซ้ายอ่ะ
ใหญ่มากเลย
เป็นข้างซ้าย
มันสูงด้วย
มันไม่เป็นไรครับไม่นั่น
โอ้
สารไม่มีดุไม่มีอะไรตกมันนี่ผมก็ไปแห่นาคกัน
ขนาดนี้ผมไม่กล้าขี่หรอก
ตกมันนี่หลายสักเลยนะ แล้วอ้วนนี้เนี่ย เอาไป แห่มา ใหญ่
โอ้
7 ศอก
ใหญ่มาก
เนี่ยข้างซ้ายอ่ะมันตอนเนี้ยมันเดินดีนะครับ แต่มันเวลาขึ้นรถมัน
ยักษ์ใหญ่ครับ
เอามาล้มๆนี่ก็ได้มั้งเนี่ย ล้ม เนี่ยนะ แล้วแต่ท่านจะตากแดดหรือจะอยู่ร่ม
โอ้ สุดยอดเลย
เอาเลย
ใหญ่มากเลยครับ
นอนทับโซ่
โอ้เป็นบุญตามากเลย
ใหญ่ไหม
อลังการมาก
เป็นไงฟันหาง
สุดยอด ครั้งแรกในชีวิตเลย
เนี่ยเขาจะบวมนะปั้น
ยังบวมอยู่นะ
ดูเท้าข้างหนึ่ง
บวม
ใหญ่มากเลย
มันเป็นช่วงตรง
คนห่างก็ได้นะครับ ที่ว่าชอบทำห่างกันทางสุรินทร์ชอบทำคนห่างทำเหมือนห่างช้างครับ
เนี่ยหมอที่
ใหญ่มากเลยครับ FC ครับ
เข้านี่ผมฉีดเข้านี่นะ
สีดอจารึกนะครับ
อยู่ห่าง
จากสุรินทร์ครับ
แล้วมันบวม
เปรียบเทียบกับจากไทย
แต่ว่า
แต่ยังไม่
ติด
หางอ่ะบางทีมันก็
นิสัยดีมากด้วยนะครับ
เขาเลียนแบบ
สีโดจารึกนะครับ
ของเรานี่พลาสติก
ของเรา
ครับหนุ่มหล่อ7 ตันนะครับ
พลาสติก100%เลย
ใหญ่สมคำล่ำลือจริงๆนะครับ
เย็บเนี่ยเย็บขวดจะอยู่เลยเย็บอะไรไม่ได้
ก็มาถ่ายให้ FC ได้รับชมนะครับ
ไอ้พวกนี้ถ้าแช่น้ำจะอ่อนนะ
ใช่ไหม
ใช่
ก็
ถ้าของจริงอะอ่อน
ต้องมา ได้มาเห็นนะครับ สักครั้งในชีวิตนะครับ อลังการมากเลยนะครับ
ปาดยาน่ะ
ของผมก็มีครับ
เฮ้ย ขายอย่าที่นี่
หนุ่มหล่อร่างใหญ่นะครับนิสัยดีนะครับ เพิ่งเคยเจอนะครับเนี่ย
คุยอย่างเดียวคุยอย่างเดียวแล้วอยู่ไม่ต้อง
ฉายา ร่างยักษ์นะครับ7 ตัน
เวลามันงออ่ะมันงอไม่ได้ มันขามันกวาด
แล้วมันเดิน
ครับมันกวาดอย่างเงี้ย
แต่มันเจ็บใช่ไหม
ครับมันงออย่างนี้ไม่ได้
แต่เนี้ยตั้งแต่ฉีดยาไป3กระปุกแล้วพักงานตั้งแต่โควิดเข้ามารู้สึกว่ามันก็เริ่มเบานะ แต่ผมกลัวเวลาที่เวลาออกงาน
ตามวัยอะเนาะ หนูว่ามันก็เป็นทั้งข้อเป็นทั้งกล้ามเนื้อที่มันยังไม่หายดีนี่ขนาดเราหยุดงานตั้งหลาย เดือนแล้วมันยังไม่เป็นปกติเลยมันก็ค่อนข้างเรื้อรังนะคะ ทีนี้หมอว่ามัน พักสักอีกหน่อยนึงที่จริงมันไม่ได้อักเสบแบบอันนี้แล้วแหละไม่ได้อักเสบแบบกินยาแล้วจะยุบแล้วอ่ะมันน่าจะใช้การพัก
คือ ใหญ่ ผมไม่กล้าขี่
ฟื้นร่างกายไปแล้วก็
ใหญ่เกิน
ส่วนข้ออะไรเงี้ยค่ะยาบำรุงข้อไปด้วย
กลัวคุมไม่อยู่
ดูโอ้โห
อันนี้ใส่ดีมากเนาะ
แล้วพักยาไหมหรือว่าเรา
มาก คืออย่างเดียว
ดูดินิ่ง
อย่างเดียว
ต้มยา
ครับโอ้ใหญ่มาก
เอา ความร้อนประคบ
ดูขาข้างหนึ่ง
ผมหน่อยเอ็น มา
เหมือนคนต้องประคบร้อนอย่างนั้นเหรอ
ขี่ม้าชอบ
ยักษ์ใหญ่เลยครับนี่
ควาน
สีดอจารึกนะครับ
ขึ้นแล้วก็เดินกลับแต่ขาไปแป๊บเดียวไปล่ามเนี่ยไปที่ล่ามไปแป๊บเดียวครับ
อ๋อ
แต่เวลาล่ามเสร็จแล้วเรากลับเลย
ไม่น่าถึงอะไรแล้วค่ะ
หอบไปใช่ครับพี่
เพราะว่ามันไม่ได้เป็น
ดูดิเขานอน
ได้
นี่ครับ
ถ่ายได้เลยครับถ่ายได้เลย
เดี๋ยวหมอ
7 ตันครับ
ขอบคุณขอหน่อย
อันนี้หมอลำปาง
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
หมอลำปางออกจากจังหวัดไม่ได้
เพิ่งเคยเห็นนะครับใหญ่ขนาดนี้นะครับ
หมอสักนะ
ก็มาไม่เสียเที่ยวนะครับ มาส่งน้องชัยพลนะครับ
แกว่า
เราก็เลยไม่เอาผ่านหมอบอกเลยครับตั้งใจมาครับหมอบอกเลยครับ
เดี๋ยวนี้โควิดที่ลำปางเขาเคร่งนะคะเขาห้ามหมอออก
ผมก็รอ
ใหญ่มากครับ
นี่หมอมาสักที
แล้วพอดีหมอติด เคส
ค่อยกินดิเขาถ่ายรูปแป๊บนึง
รอจริงรอจริงรอจริง
เขาถ่ายรูปแป๊บเดียว
หมอสักมาช่วงมันตกมันทุกปีอะ
ตกมัน
ใครใหญ่กว่ากัน
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาแล้วสิหมอศักดิ์ลงไปอยู่กับ
มึงใหญ่กว่าขวาใหญ่กว่าขาเลยอะ
ตำนานที่มีชีวิต
ตำนานเลยเนี่ย
ตำนานจริง
ขอเดินไปหน่อย
ตำนานที่มีชีวิต
ถ่ายได้ครับ ถ่ายได้เลย
งานถ้า50 เซนไหม
ครับเอาแค่พ้นก็ได้ไม่พ้นก็ได้แบบ
เลยนะรอเลย
จริงๆถ้าไม่พ้นจะสวยเนาะ ไม่ต้องพ้นงวงอะจะสวยแบบ
หูอยู่เต็มอีกนะ
โอ้โห พ้นงวงดูมันยาวไป
น่ากลัว
ใช่ครับดูแค่แบบออกมาแค่
ดูให้เป็นไม่รู้ว่าไม่งา
ใช่แล้วออกมา
มีไหมหมอไปตรวจแล้วเคยเห็นขนหางช้างยาวอย่างนี้มีไหม
แล้วใหญ่ด้วยครับหมอ ใหญ่
ก็ตัด แขน
นิสัยดีมากเลยนะครับ สีดอจารึกนะครับ ดูครับดูให้ดูความใหญ่นะครับ หนุ่มหล่อ7 ตันนะครับ
ตลอดเลย
เดี๋ยวให้เขาหยุดมันเปิดดีๆก่อนเราคงคุยกันทั้งวันทั้งคืน
คุยกันเลย หมอสั่งให้ลดน้ำหนักนะพี่
เนี่ย
สั่งให้ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักหวาน
สบายมาก
หวานจะปิวแล้วเนี่ย
หางอ่ะ
ไม่ปิวได้ไงแล้วใส่แม็กกับไอ้ต้มเนี่ย
ดันตลอดเลยแก
โอ้ใหญ่ๆครับ ไม่ เสียทีเลยนี่ ไม่เสียทีที่มาดูเลยครับ
กล้วยเนี่ยขนาดใหญ่นี่เคยกินยังต้องโทรหาหมอสัตว์นะ
อืม
มาฉีดยามาจกอ่ะ
ครับ ครับ
แตงโมนี่กินพอดีก็ดีนะถ้ากินมากไปโน่นพุ่งยันเสาอะไรนะ
7 ตันจริงแหละ มาขนาดเนี้ย
อืมอืมครับ
จากสับปะรดนี่
อืม
กลัวเลย
ผลไม้เนี่ยเนาะอันตราย
นั่นแหละ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาบ่มแก๊สหรือฉีดสาร
แล้วแบบ ตาม ตรงตามลักษณะนะครับ
เคมีมาเราไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
ก็หัวเชิดท้ายต่ำ
ที่เขาซื้อมาให้เขาก็หวังดี
ใช่
อยากช้างอิ่มไหมล่ะ
ลักษณะดีนะครับลักษณะ
แต่นี่เขาใส่นู่นใส่นี่มาเนาะ
ใช่
ของ
ใส่ยา
ทีนี้มันกลายมาเป็น
ช้าง
ใส่อะไรมา
พิษเลยที
ตรงตำราเลยนะครับ
ใช่
แตงโมบางทีลูกมัน
ตั้งแต่งานช้างสุรินทร์
ยายมัน
ต้องล้างหรือปอกเปลือกใช่ไหม
ใช่ล้างต้องล้างดีๆเลยแตงโมตัวดีเลยค่ะถ้าไส้เน่านี่
นั่งอย่างที่สุรินทร์บาง
ทิ้งเลยนะ
มันอยู่หน้ามันอยู่
งานช้าง
ฮะ
ไหนเนี่ย
ที่ผมเคยไปนั่งกับหมอเบนหมอเบน
ผมไม่เคยให้กินเลยนะ เคยกินลงท้องทีอ่ะ
ผมนั่งกับตัวนี้
ที่สุรินทร์
ที่สุรินทร์นะครับ
นี่ไม่เคยไป
ไม่เคยไป มันสูงเลย
ทีมพรีเมียร์ไหลหน้าเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ
นั้นหมอวัดเป็นนี้
3 ได้ไหม
มัน3.50 เมตรนะ
โอ้
จากขามาเนี่ยนะ
ใช่ดิ3 เมตรกว่า
3 เมตรกว่า
จอมสูงเท่าไหร่ครับ
มัน7 ต่อ 30อ่ะ
ฮะ จอมสูงเท่าไหร่ครับ 170 170พี่ลองยืนดิลองยืนข้างแล้วก็ลองเทียบ
ถ้าเทียบกับสองคนถ้าเทียบกับสอง
ลองเทียบดิ
รู้เรื่องเลยคน 107 แล้วเอาคน107แล้วอ่ะน่ะลองดูดิ
คนก็มีโอกาส3 เมตรกว่า
ยืนเทียบเลยไม่เป็นไรยืนเทียบแล้ว
เทียบเลยเข้าไปเทียบเลยครับ
ยืนเทียบอ่ะน่ะ 107แล้วอ่ะ
เนี่ย
ดูครับใหญ่มากนะครับ
โอ้ได้ว่ะ3 เมตร 3 เมตรไม่อยู่แน่
ที่สุรินทร์ไม่มีนะครับถ้าแบบนี้นะครับ
3.50 เมตรเขาก็ทำที่ขึ้นอ่ะทำ 3 เมตรอ่ะมันสูงมาอีก
ไม่มีใครเคยเห็นเลยนะครับ
ใช่
ผมก็เพิ่งเห็นนะครับครั้งแรกในชีวิต
โอ้3 เมตรไม่อยู่ตรงนี้
ก็เนี่ยดูที่หลังมันนี่ขนาดยุบหน่อยนะเนี่ย
ไม่ใช่น้องโนด
ขนาดยุบหน่อย
เรา
ตอนนั้นเนี่ยหันตั้งใส่น้ำได้สบายเลยเนี่ย
หล่อมากเลยนะครับ น่าเกรงขามมากครับ
หันหน้าไหมเขาไม่ที่หันหน้า
หลังมันมาไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่รู้นะถ้าใครได้เลี้ยงช้างตัวเนี้ย ผมว่าบารมีสูง
อืม
เรื่องจริงเลย
อืม
ไม่อับ
อืม
ไปไหนเนี่ยโอ้โห
เต็มที่
เต็มที่
ได้จะรอดใส่คลองทางอะไรก็ได้รอดได้
ดูครับ ใหญ่มากสวยนะครับ นิสัยดีด้วยครับ
เราได้รับเราได้รับ
ครับคลิปนี้ก็
ได้
ได้รอดได้ตามสบายเลยครับ
ฝากไว้แค่นี้นะครับเอาความ
เอาเลยเดินรอดเลยไม่เป็นไร
ชม พามาชมความหล่อนะครับของสีดอจารึกนะครับ
เดินข้างหน้าครับ
หนุ่มหล่อร่างยักษ์
ผมรับรองนะ
เดินไปเลยครับเดินไปเลยเดี๋ยวพี่เจยเขารอดหน่อย
เลยนะครับ สูง 3.5 เมตรนะครับ
ต้องเดินบน
หนัก 7 ตันกว่านะครับ
เดินไปแล้วไม่ต้องรีบค่อยๆเดินค่อยๆนึก
ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้
อธิษฐานเอาอะ เอาที่สิ่งดีๆเลยอะ
ช่องของพี่นครทองน้องธงไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ
หมุนมา